สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับมีนาคม 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม 4 นอยนะครับหลักๆในสูตรนี้ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเราก็ ถามว่ามาตรงรอบไหมมานะครับแต่ว่าไม่มาในตัวเจาะนะครับมาแค่สายรูดเนาะ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเมื่อวาน รอบเฉพาะกิจนะครับ06361นะครับของเราให้9ไปเนาะไม่มีนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ747กับ72อันนี้ก็ไม่มีนะครับส่วนในรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้เนาะ879กับ11นะครับใครรูดที่9นะครับพี่ๆเข้าไปที่79นะครับ นี่เลยนะครับผม มาเรียงเลยนะครับส่วนในรอบ VIP นะครับ261กับ54นะครับตัวรองเรานะครับอันนี้ตัวเน้นเนาะตัวรอง VIP 261 54นะครับ ของเรานะครับมาเข้าเลขวิ่งนะครับพี่ๆวิ่งไปที่5นะครับหรือว่าใครนะครับเอา5นะครับมาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะให้นะครับ ก็เข้าไปที่54ตรงๆนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับถามว่า2ตัวเด่นนั้นมาตรงรอบไหมมานะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าตัวประกบคู่เราไม่ได้เน้นให้นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมสำหรับบ้านคุ้มทองนาคานะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับยัง ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็จะเจอบ้าน คุ้มทองนาคานะครับเข้าไปสอบถามทักทายแอดมินดูก่อนได้นะครับ สูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับพี่ๆตัววิ่งนะครับที่ผมจะให้ไป ผมให้วิ่งไปที่เลข5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข1เน้นรอบปกตินะครับลอง รอบพิเศษนะครับวันนี้ สายรูดนะครับก็จะมี10 11 12 13 14 15 16 17 18และก็19นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่10นะครับ12 13 15แล้วก็18นะครับผม ส่วนเลข3ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข3นะครับก็จะเป็น310 315นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆมัดรวม4นอยนะครับภาพรวมเนาะแต่ว่าหลักๆในสูตรผมจะเน้นให้ในรอบปกติและรองรอบพิเศษนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามผมได้นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบก็เอาไปเสี่ยงโชคในรอบเฉพาะกิจนะครับรอบ VIP ได้นะครับผม ก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ก่อนออกไปขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคนครับกราบสวัสดีครับ